One, two, three, come on!
Come on, come on.
ครับสวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับมาพบกับผมช่องตุ้ยวิชชิ่งนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ฝั่งหนองกระทุ่มเช่นเคยนะครับ ก็เมื่อเช้านี้ก็ไปออก อีกหมายหนึ่งครับได้มา ไอช่อนป๊อกครับ ครับ ชโดป๊อกนะครับ ชโดป๊อกครับ กัดตรงป่าตรงนั้นนะครับ ได้กบ FISHINGEZ GEN1 ครับ ตีแล้วก็ขมิบตูดรอ ไว้เลยนะครับ สุดยอดนะครับชโดน้อยครับโดป๊อกครับ ตีแล้วก็ขมิบตูดรอ เออ นี่ครับ เก็บให้หมดชะโด เอาไว้ไปกินลูกปลาหมด เอานะครับวันนี้ก็เวลาสี่โมงเช้าครับผมก็ได้กลับแล้วครับ
Okay.
ก็ได้ ปลาสองตัวนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ไปแวะที่ หมายฝั่ง ทางเข้าหนองกระทุ่มครับ ก็ได้ช่อนป๊อกมาหนึ่งตัวครับก็ได้ชะโดมาอีกหนึ่งตัวเป็นสองตัวครับ ครับ มีแต่ตัวน้อยๆนะครับ ครับก็ ขอก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับก็ผมขอขอบคุณ ครับก็ที่นานามาติดตามมารับชมก็มาให้กำลังใจผมครับ ผมขอขอบคุณมากนะครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมก็สวัสดีครับ